โอเคกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง ก็ซัง Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Iruna Online ในเซิร์ฟเวอร์ไทยกันเหมือนเดิมนะครับ ผมก็วันนี้มาอยู่กับอาชีพ Necromancer นะครับผมที่ผมเพิ่งปั้นได้ ไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งยังได้ skill ไม่ครบด้วย ฉะนั้นก็จะมาอธิบายถึงวิธีการเล่นคร่าวๆ มาทำความรู้จักกับอาชีพนี้คร่าวๆกันก่อนนะครับ จะไม่ลงลึกเรื่องการทำ quest skill และการทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ ผมขอแยกเป็นคลิปหน้าและแยกเป็นประเภทหน้าไว้รอกันก่อนละกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาอธิบายว่าNecromancer เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มี combo ยังไงมั่งเล่นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ status นะครับ เราขอไปไวนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะคลิปที่จะไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันเนาะ status เนี่ยจะอัพเหมือน High Witch เลยนะครับ ก็คือเป็น Invis Dex นะครับ จอมขมังเวทนั่นแหละ นะครับผม ส่วนการใช้ Apostolia นะครับ ก็ยัดเหมือนจอมขมังเวทเหมือนกันนะครับ นะหินเป็นสาย MATK เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะส่วนของใช้เนี่ยแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ confirm ว่า ใช้ส่วนนี้แล้วเนี่ยใช้ณตรงจุดนี้แล้วเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับ อันนี้ยังไม่สามารถ confirm ได้ แต่ตอนนี้ใช้อยู่เป็นยูเบลรอสนะครับ เป็นคาถามืดนะ option ประมาณนี้ยัดเกรุตนะครับผม แล้วก็ชุดเนี่ยเป็นฟลาเนมนะครับตัวนี้สามารถอัพได้นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพมาเนาะก็ยัดเป็นมอราสนะครับ แล้วก็ส่วนหมวกเนี่ยใช้เป็นมิเซราทิสนะครับผมก็คือเป็นหมวกที่เป็นสายความคล่องตัวเหมือนเจ้าของเวทที่ใช้อยู่เลยนะครับ ก็คือทำให้เราเนี่ย ฮิวเลือดได้แรงแล้วก็มี delay ที่ไวแล้วก็ไล่ไวด้วยนะครับ ก็สำหรับหมวกนี้เนี่ยผมยัดเป็นยูซิลุสเนี่ยครับผมก็ ไปกันต่อเลยอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็แหวนเนี่ยคร่าวๆเป็นยัดเมซาลูน่าโดยรวมๆหลักๆแล้วเนี่ยสายนี้นะครับจะเล่นคล้ายๆจอมขมังเวทเลยทั้งของแล้วก็ status นะครับผมแล้วก็การยัดหินสีเล่นคล้ายกันมากเลยนะครับผมประมาณนี้สำหรับ status และของคร่าวๆหลักๆนะครับ ส่วน skill ขออธิบายเป็น skill passive ก่อนละกันเพื่อที่จะทำให้ทุกคนไม่งงนะครับผม skill passive skill แรกคือการรับรู้วิญญาณนะครับ คือเป็นการทำให้เราเนี่ยได้รับหลอด energy ที่เรียกว่าหลอดพลังวิญญาณขึ้นมานะครับ คือบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ใต้เลือดนะครับทำให้เรามี energy พลังวิญญาณ0ถึง100%ในเลเวล1นะครับผมสำหรับ passive ตัวนี้นะครับไม่ยากไม่งงนะ passive ตัวนี้ส่วน Throw Assist เป็น passive ตัวที่2นะครับเป็นช่วยเพิ่มทักษะในการขว้างปลานะครับขว้างปลา เราลิงมาจากไหนขว้างปลานะครับเพิ่ม ATK เล็กน้อยเมื่อถืออาวุธขว้างนั่นเองนะครับ ก็เป็น passive ที่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเป็น passive Soul Corrosion นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะไปลิงก์กับ ตัว skill เรียกผีกลับลงหม้อนะครับผม เรียกผีกลับลงหม้อนะครับทำให้เราเนี่ยได้ stack พลังวิญญาณคืนทำให้สามารถเรียกผีตัวต่อไปได้นะครับผม โอเค ส่วน passive ตัวต่อไปเป็น passive Paralyze ก็คือเป็นการ สอดแทรกพิษเข้าไปในระหว่างการโจมตีด้วยเวทของเรานั่นเองก็คือไม่ว่าเราจะ skill ไม่ว่าจะ skill ไหนก็ตามใส่บอสหรือ monster เนี่ยนะครับที่เป็น skill โจมตีประเภทโจมตีนะทำให้มีโอกาสเนี่ยติด damage แทรกแซงเป็นพิษได้เป็น damage พิษ damage อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,800 นะครับประมาณนี้เลยนะไม่มากไม่น้อยนะครับอยู่กลางๆนะครับก็เป็น passive ที่เฉยๆก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรมากนะครับผมอันนี้รวมถึง skill ที่ผีตีด้วยเนาะก็มีโอกาสออกเช่นกันสำหรับ Paralyze เนี่ยครับแล้วก็ passive ตัวสุดท้ายสำหรับอาชีพหมอผีในตอนนี้ในเลเวล209 ก็คือ Sacrifice นะครับเป็น passive ที่เข้าใจค่อนข้างยากนิดนึงก็คือว่าเมื่อผีเราตาย 1 รอบหรือ HP หมด 1 รอบ passive นี้จะทำการเด้ง stack หัวกะโหลก 1 หัวขึ้นมาตรงบริเวณ ใต้ชื่อเรานะครับ stack ตรงนี้เก็บได้5 stack เมื่อเราเก็บครบ5 stack เราจะสามารถ ฟื้นฟู mana ในการอัญเชิญผีในแต่ละตัวได้นะครับผมเดี๋ยวอธิบายอีกทีว่าฟื้นฟูยังไงนะครับผมเดี๋ยวขออธิบาย เริ่มเป็น skill ทั่วไปกันก่อนเลยตอนนี้นะครับผมเป็น skill แรกเป็น Soul Crush นะครับเป็น skill ที่ ได้แล้วจะติดสถานะอ่อนแรงนะครับหมดแรง นะก็เป็น skill ที่เอาไว้จ่ายสถานะผิดปกติมากกว่าการทำ damage นะครับเป็น skill ประเภทไร้ธาตุนะครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับ Soul Crush นะครับส่วน skill ต่อไปเป็น skill Skeleton เป็นการเรียกผี Skeleton ขึ้นมาโดยใช้ MP 1 ทั้งหมด 100 หน่วยนะครับ 100 หน่วย ซึ่งถ้าเราเก็บ stack ของ Passive Sacrifice ที่ครบ 5 กะโหลกแล้วเนี่ย การอัญเชิญ Skeleton 1 ตัวจะทำให้เราฟื้น mana กลับมา 100 หน่วย เช่นกันทำให้การอัญเชิญ Skeleton นั้นใช้ mana ศูนย์นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ถ้าเราเก็บ stack ของ Passive Sacrifice ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Skeleton เป็น monster ผีประเภทกึ่ง tank กึ่ง fighter เราจะใช้ในการ ตีมอนทั่วไปแล้วก็แทงได้เล็กน้อยนะครับ damage กลางๆ และแทงได้กลางๆนะครับ ไม่มากไม่น้อยเลยนะครับผมสำหรับ Skeleton ตัวนี้เนาะ ก็ ประมาณนี้ 7,000 นะครับ จะอยู่ที่ 6,000 7,000 ส่วนการตีธรรมดาอยู่ที่ 2,000 กว่า 4,000 ประมาณนี้นะครับสำหรับ monster ตีกับ monster ทั่วไปนะครับผม ประมาณนี้เลย ส่วนเจ้าตัวนี้จะตีติด status เลือดออกด้วย แล้วก็ตีติด status อัมพาตด้วย มีโอกาสตีติดนะครับ โอเค เมื่อเราอัญเชิญเจ้าตัวนี้ออกมานะครับ เมื่อเราอัญเชิญเจ้าตัวนี้ออกมาจะได้รับค่า haste เล็กน้อยนะครับ ค่า haste เล็กน้อย โอเค ค่า haste เล็กน้อยก็คือเป็นหลอดค่า haste นั่นแหละ ตรงใต้ชื่อเราอะเนาะ ใต้ตรงบริเวณช่องแชทอะนะครับ เป็นหลอด haste อะนะ โอเคนะครับ ส่วน skill ต่อไปเป็น skill Bone Knight นะครับ Bone Knight เป็นการอัญเชิญ skeleton สาย tank นะครับ skeleton สาย tank ก็จะเก่งขึ้นมาอีกระดับหนึ่งจาก skeleton ธรรมดานะครับ ก็ Bone Knight เนี่ยจะใช้ MP ในการอัญเชิญอยู่ 300 ใช่ไหม เมื่อเราเก็บครบ 5 กระโหลกจาก Passive Sacrifice เราจะได้ mana คืนในการอัญเชิญ Bone Knight 300 หน่วย ก็เท่ากับว่าเราสามารถอัญเชิญ Bone Knight ในราคา MP ที่ 0 ได้นะครับ เมื่อเก็บ Stack Sacrifice ครบ 5 กระโหลกนั่นเองนะครับผม Bone Knight เป็น monster ผี เป็นประเภท tank นะครับ ก็ damage ไม่ได้จัดจ้าน damage เบา แต่ว่าสามารถแทงให้เราได้ แล้วก็ในเมื่อในระหว่างที่เราอัญเชิญมันออกมานะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยถูกลบค่า haste ของตัวเราเนี่ยออกทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็ค่า haste ทั้งหมดเนี่ยจะไปตกอยู่ที่ Bone Knight แทนนะครับ เหมือนเป็นการ provoke ไปที่ Bone Knight โดยตรงเลยนะครับทำให้เราเนี่ยถูกหลีกเลี่ยงจากการโดนเป็นเป้าหมายในการโจมตีจาก monster หรือบอสได้นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูปึ๊บ เดี๋ยวขอเรียกกลับไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วกันปึ๊บ เห็นไหมค่า haste มันจะถูกลดลงแล้วก็ monster จะไปหา Bone Knight แทน ประมาณนี้คือเราจะไม่ถูกเป็นเป้าหมายจากการโจมตีในระหว่างการที่เราอัญเชิญมันออกมานะครับ ประมาณนี้เลยนะ Bone Knight สำหรับ Bone Knight นะครับ ต่อไปเป็น skill Phantom นะครับ เป็นการอัญเชิญผีนะครับสายเวทนะครับ ตัวบางมากแต่ว่าตีแรงมากๆนะครับ เป็นสายเวทที่ยิงเวทได้แรงนะครับ น้องตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้จ่าย damage นะครับ แล้วก็ status ผิดปกติด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้เอามาแทงนะ ไม่เอาแนะนำไม่เอามาแทงเด็ดขาดนะครับผม เป็นผีที่ไม่ใช่สายแทงนะ เป็นสายจ่าย damage เวทนะครับ ไม่อนุญาตให้เอามาแทงเด็ดขาดนะ เพราะว่าน้องบางมากๆเลยนะครับผม เมื่ออัญเชิญน้องออกมาเนี่ย เราจะไม่ได้รับค่า haste ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางค่า haste นั่นแหละนะครับ ก็ปกติอัญเชิญเป็นการกด skill ปกติทั่วไปที่ไม่ได้รับค่า haste นั่นแหละนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับ Phantom นะเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ น้องจะยิงเวทเป็นเวทสายฟ้า เวทน้ำแข็ง แล้วก็เป็นเวท blizzard นะครับ ซึ่งเวทน้องเนี่ยจะแรงสูงสุดถึง 50,000 ได้เลยนะครับสำหรับตัวผมตอนนี้นะน้องเวทแรงมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Phantom นะครับ Phantom เนี่ยลืมบอกไปใช้ MP ในการอัญเชิญทั้งหมด 500 หน่วยนะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บหัวกะโหลกจาก Passive Sacrifice ได้ เราก็จะได้รับ mana คืน 500 หน่วยเช่นกันนะครับ เหมือนทั้ง 2 ตัวที่ผ่านมาเลยนะครับผม ประมาณนี้ สกิลต่อไปเป็น Cemetery นะครับ เป็นสกิลที่สร้างเป็นเวท field ขึ้นมา เวท field ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับในการลงบอส เพราะว่าอะไร เป็นเวทที่ปกป้องเราจากเวทประเภทขอบเขตหรือขอบข่ายนะครับ เป็นเวทวงกว้างอะนะครับ เป็นเวทที่ปกป้องเราจาก damage วงกว้างของบอสหรือ monster นั่นเองนะครับ เมื่อเรายืนอยู่ที่โลงศพนี้นะครับ แล้วเราไม่ได้เป็นเป้าหมายในการโจมตีของบอสหรือ monster นะครับ คือเราไม่มีค่า haste หรือว่าบอสไม่ได้มาอยู่กับเราอ่ะ ไม่ได้มาตีเรานั่นแหละนะครับ คือไปตีคนอื่นอยู่อะนะครับ ไม่ว่าผีหรือว่า player คนอื่นก็ตามนะครับตราบใดที่เรามีสกิลนี้อยู่และยืนบนสกิลนี้เราจะไม่ได้รับ damage ใดๆทั้งสิ้นจากบอส ไม่ว่าจะเป็น damage ปกติ เพราะว่า damage ปกติบอสก็จะตีให้กับคนแทงให้เราอยู่แล้วใช่ไหม แล้ว damage วงกว้างที่บอสปล่อยออกมาเนี่ยเราก็จะไม่โดนเช่นกันครับ มันจะถูกหักล้างเป็นศูนย์ทันทีนะครับสำหรับสกิล Cemetery นะครับ คือมันเป็นสกิลที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ควรใช้สำหรับหมอผีเลยนะครับนะ แต่ข้อเสียของสกิลนี้คือถ้าเราเคลื่อนที่ออกจากวงสกิลมันจะหายไปทันทีนะครับ มันก็ไม่ทันทีหรอกแต่มันจะหายไปอย่างเร็ว เร็วปกติคือมันจะอยู่ได้ประมาณสัก 10-20 วิอะครับ ถ้าเราไม่เดินออกนะ ประมาณ 20 วิประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราเดินออกเลยเนี่ย มันก็จะค่อยๆหายไปประมาณนี้เลยนะ คือข้อเสียของมันคือถ้าเราเคลื่อนที่ออกสกิลจะหายทันที แล้วเราต้องไล่กลับมาใหม่นะครับ อันนี้คือเป็นสกิลของ Cemetery นะครับผม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจ้าสกิลนี้เนี่ยยังสร้างความเสียหายให้กับ monster ที่เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ๆโลงศพ หรือว่าบริเวณผีที่รออยู่รอบๆตัวเราด้วยนะครับ แต่เป็น damage ต่อเนื่องที่น้อยประมาณ 1,000 2,000 ประมาณนี้เป็นสร้าง damage ต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ได้แรงมากนะครับผม ต่อไปเป็นสกิล Soul Return ก็คือเป็นสกิลเรียกผีกลับนั่นแหละนะครับ เรียกผีเข้าออกมาแล้วก็เรียกผีกลับไปแบบนี้นะครับผมนี่เป็นสกิล Soul Return นะ แล้วก็สกิลตัวนี้ลืมรีวิวนะครับ เป็นสกิลที่เอาไว้เอาเลือดของเราเนี่ยไปเพิ่มให้เลือดของผีนะครับ ประมาณนี้เลยหักเลือดของเราไปแล้วก็ไปฮิวให้ผีนะครับ แล้วก็ยังเพิ่มให้กับสมาชิกในปาร์ตี้ด้วย แต่ว่าเล็กน้อย นะครับ เพิ่มให้ผีเนี่ยเยอะนะ แต่ว่าเพิ่มให้สมาชิกปาร์ตี้แค่100-200เองนะครับ คือมันเป็น skill ที่ เอาไว้ support เชิง support เล็กน้อยแหละนะครับสำหรับคนในปาร์ตี้ที่เป็น player ทั่วไปปกติเนาะ มันเอาไว้แบบว่า support ผีมากกว่านะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Blood Wine นะครับผม แล้วก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับที่มีในอาชีพหมอผีในเลเวล 200 ตอนนี้ก็คือ Dark Javelin นะครับผมเป็น skill ที่ ธาตุมืดนะ เมื่อเราได้ไปแล้วเนี่ย อ้าวกำ เก็บน้องก่อนนะครับ เมื่อเราได้ไปแล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแล้วก็ฟื้นเลือดเราด้วยตาม damage ที่จ่ายไป ถ้ายิ่ง damage ที่จ่ายไปแรงก็จะฟื้นเลือดแรงนะครับ ฟื้นเลือดเนี่ยในที่นี้ฟื้นเลือดเราด้วย แล้วก็ player ในปาร์ตี้เราด้วย แล้วก็ผีด้วยนะครับ ฟื้น 3 บุคคลเลยนะครับ 3 ตำแหน่งเลยนะครับ เป็น skill ที่ ดี เป็น skill ที่ดี skill หนึ่งแต่ข้อเสียของมันคือร่ายและ delay ช้านะครับมันโกงแต่มันร่ายและ delay ช้าทำให้การ spam skill อย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้เร็วเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับ skill ทั้งหมด ใน Necromancer ใน ระดับ 200 นะครับในระดับเวล 200 ส่วนเดี๋ยวจะเพิ่มเติมยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู combo ในการลงบอสและการฟาร์ม monster นะครับ มี 2 combo แนะนำสำหรับอาชีพนี้ที่ต้องใช้นะครับ combo แรกคือเราเอาไว้ใช้ลงบอส ใช้ลงบอส คือเป็น skill ที่เราจะใช้ให้ผีแทงให้เราและเรายืนยิง skill แบบฟรีๆนะครับ ไม่โดน damage เลยนะครับผม เอาไว้ใช้ลงบอสนะครับบอส quest บอสอะไรที่เรา ตัวอาจจะบางเกินไปอาจจะตีไม่ไหว ถ้าเราเป็นคนแทงเราจะให้ผีแทงแทนก็ได้นะครับลืมบอกไปในที่นี้เลือดของผีแต่ละตัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามค่า MATK ของเราด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วการอัพ Status Wish เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไร สักเท่าไหร่นะครับ เป็นการที่เพิ่มเลือดให้กับตัวละครเราเท่านั้น ไม่ได้เพิ่มเลือดให้ผี เยอะขนาดนั้นนะครับ การทำให้ MATK สูงเนี่ยเป็นการเพิ่มเลือดให้ผีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับสายหมอผีเนาะ โอเค นะครับผม combo แรกนะครับคือ combo ให้ผีแทงให้เรา ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเข้ามาใน map บอสนะครับ ให้หาจุดยืนโดย จุดยืนเนี่ยต้องอยู่ใกล้ๆบอสนะครับ แล้วกด skill Cemetery 1 skill และกด Drain จากนั้นกดไล่ ให้เจ้า Bone Knight เนี่ยออกมาตีนะครับ ประมาณนี้แล้ว Bone Knight เนี่ยมันจะ ไปลบค่า hate ของเราที่มีต่อบอสเมื่อกี้ไปนะครับทำให้บอสเนี่ยหันไปตี Bone Knight ทันทีเลยนะ ประมาณนี้เลยเห็นไหม ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage วงกว้างจากบอสเนี่ยเป็นศูนย์ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ damage ทั่วไปที่บอสตีเนี่ยก็ไม่ได้รับเลย เพราะว่าบอสมันตี Bone Knight อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็อยู่ในสถานะที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่โดน damage เลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นกับอีกบอสอีกตัวหนึ่งเนาะ ไล่ skill Cemetery ไปนะครับ แล้วกด Drain นะครับ แล้วกด Bone Knight ปุ๊บ เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ Bone Knight ก็จะออกมาแทงให้เราเลยนะครับ ประมาณนี้เราก็ยืนยิง skill ฟรีๆเลยนะครับปึ๊บ แต่ข้อเสียข้อควรระวังดีกว่า ข้อควรระวังคือ ถ้าเรา spam skill ใส่บอสมากเกินไปนะครับ คือ Bone Knight เนี่ยมันจะมีจังหวะที่ตีไม่ได้เร็วอ่ะ มันตีค่อนข้างช้า เพราะฉะนั้นเราควรเว้นจังหวะในการ spam skill เข้าไปหาบอสด้วย ถ้าเราสแปมเข้าไปถี่เนี่ย มันจะทำให้ค่า haste ของเราสูงกว่า Bone Knight ทำให้บอสหันมาตีเราได้ อันนี้เป็นข้อควรระวังเลยนะครับ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเก็บ Bone Knight ไปก่อนนะครับ ร่าย Cemetery บริเวณใกล้ๆบอส กด Drain และเรียก Bone Knight นะครับผม แต่อย่าใกล้เกินไปนะ บอสมันจะมาถึงตัวเราก่อน ก่อนที่ Bone Knight จะออกมาได้ทัน ทำให้เราโดน damage แรกได้นะครับ ประมาณนี้ เป็นไง เราจะไม่โดน damage จากบอสเลยนะครับ อันนี้เป็น combo แรกที่ เป็นข้อแนะนำ เป็น combo ที่แนะนำให้ใช้นะครับ ในการลงบอสในการวิ่ง quest มันจะง่ายต่อการ quest มากเลยนะครับ วิธีการดูว่า monster หรือบอสเนี่ย มันหันมาสนใจเราตอนไหนก็คือดูหลอดค่า haste ข้างล่างนะครับ คือสีเขียวกับสีฟ้าเนี่ยเป็นหลอดค่า haste ที่ปลอดภัยละ เราสามารถยิง skill ได้ปกติใส่บอสเลย คือบอสมันจะตี Bone Knight อยู่ ไม่มาหาเราแน่นอนนะครับ ส่วนหลอด skill ที่เป็นสีเหลืองๆ ออกโทนเหลืองแดงส้มเนี่ย ให้เราหยุด spam skill สักพักหนึ่งจนกว่ามันจะกลับไปกลายเป็นสีเขียวและสีฟ้า แล้วค่อย spam skill ใหม่นะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตในการเว้นจังหวะในการหลีกเลี่ยงการโจมตีจากบอสนะครับเดี๋ยวทำให้ดูหนึ่งรอบ กด Cemetery กด เอากลับไปก่อน Cemetery Drain และ Bone Knight นะครับปึ๊บ ไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้บอสแค่ไหนนะครับ บอสจะไม่ตีเรานะ เห็นไหมว่าหลอดค่า haste ตรงนี้ เห็นไหมหลอดค่า haste ของเราตรงนี้ มันจะเป็นสีฟ้าตรงช่องแชทเห็นไหมตรงหลอดดำๆ ถ้าสีฟ้านี่คือเราสามารถร่าย skill ได้เลยนะครับ สีฟ้ากับสีเขียวสามารถร่าย skill ได้ปกติ แต่ถ้ามันเป็นสีส้มและสีเหลืองเนี่ย ให้เราหยุด spam skill สักพักหนึ่งจนกว่ามันจะกลับกลายเป็นสีฟ้าและสีเขียว ถึงจะ spam skill ต่อได้นะครับ Bone Knight ก็จะแทงให้เราเรื่อยๆจนกว่ามันจะตาย ถ้ามันตายเราก็เรียกมันออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังคืออย่า พยายามเวลา skill Cemetery หมดเวลาเนี่ยให้เรารีบ ร่ายกลับมาใหม่ทันทีเลยนะครับผมอย่าปล่อยไว้นานเนาะ เพราะว่า skill Cemetery เนี่ยเป็นจุดแข็งของสายนี้เลยนะครับ ในช่วงต้นๆที่มันเข้ามาแรกๆนะครับในเลเวล แรกๆนะครับ ถ้าเลเวลสูงแล้วก็จะเป็นอีก combo หนึ่งเนาะ นะครับ ส่วน combo ที่ 2 คือเป็นการ combo คู่กับ น้อง Phantom นะครับผม Phantom นะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า combo ยังไงนะครับ เป็น skill เอาไว้เวลนะครับ แล้วก็ ฟาร์ม มอนฟาร์มนั่นแหละทั่วไปนะครับ ไม่ค่อยนิยมเอามาลุยเดี่ยวกับบอสเท่าไหร่นะ เพราะว่าน้องมันแทงไม่ได้นะครับ ตัวเราก็ค่อนข้างที่จะบางด้วย ก็แทงยากอยู่นะครับในช่วง เวลน้อยๆเนาะ ก็ Cemetery เหมือนเดิมนะครับ กดเรนแล้วเรียกน้องนะครับ ประมาณนี้ แล้วน้องก็จะตีให้เรานะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม คือเรายืนอยู่เฉยๆก็ได้ หรือว่าเราจะช่วยน้องตีก็ได้ แต่ถ้าเราช่วยน้องตีเนี่ย มอนมันจะหันมาตีเราก็ไม่เป็นไรนะครับ เป็นการแทงให้น้องแทน เพื่อให้น้องเนี่ยไม่ตายบ่อยจนเกินไป อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราคอย spam skill เป็นอัมพาตให้น้องก็ได้ เพื่อให้บอสเนี่ยมันตีน้องช้าลง หรือตีเราช้าลงเพื่อที่จะได้แทงได้ นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ บอสจะตีเราก็ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับ combo ก็มีอยู่2 combo แบบนี้นะครับ หรือถ้าเป็นมอนที่เลือดน้อยเราก็ไม่ต้องกด Cemetery หรือ skill ลงศพออกมาก็ได้นะครับ คือกดตีปกติน้องก็ช่วยเราตีแล้วมอนก็จะน่าจะตายแล้วนะครับผม อันนี้ Cemetery เอาไว้ใช้กับมอนที่แบบว่า เอาไว้เวลนะต่อไม้ม้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็จะช่วยเราตี แล้วก็เราจะได้ไม่โดน damage ด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสายอาชีพหมอผีนะครับผมก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยว ส่วนคลิปอื่นเป็นการทำ quest skill เนี่ย เดี๋ยวรอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็ skill ในระดับ 220ถึง240 เดี๋ยวก็จะทำคลิปแยกออกมาอีกทีหนึ่งนะครับผมก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงคร่าวๆเท่านี้ก่อนแล้วครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับ